โอ้ยขอบคุณมากกับเพื่อนที่ให้กำลังใจ
อืม โต้ ว่างไหม ว่างไหม
ก็ว่างอยู่พี่
ใส่แงบกบเป็นไหม
จะ จะไปไหน
ใส่แงบกบเป็นไหม
พอได้พี่พอได้ครับ
พอได้เหรอ ไปลองดูไหม
เอาเลย
ครับได้
ทำ
วันนี้ได้ของเล่นใหม่มาอีกแล้วครับวันนี้แงบกบ ใส่แงบกบ แต่ใส่ไม่เป็นโต้งก็บอกพอได้
พอได้พอได้
เดี๋ยว ไปลองดูไหมเนาะ
ไป
น้าสายไม่อยู่แกใส่เป็นน้าสายไม่อยู่ครับกลับบ้านแล้ว ผมกระโต้งจะไปลองดู ครับนี่ตามมาดูครับ ไป โต้ง กำลังหาหาไม้อะ
ครับผม
ตรงไหนดีโต้ง
เราต้องเราต้องเลือก location ที่ เราคิดว่ามีกบอาศัยอยู่
แห้ง ไปตรงนู้นผมเห็นเมื่อกลางวันโดดอยู่ตัวหนึ่งน่าจะใช่ป่ะ ไป ครับอันนี้ใส่แงบกับโต้งขาล็อกสองคนครับ น้าสายยัน กลับบ้านแล้วเย็นแล้วครับ นี่แหละโต้ง เมื่อกลางวันเนี่ย ผมเห็นกระโดดอยู่นี่แหละ ริมริมเนี่ย ขุยป่ะ เนี่ยป่ะขุยขุยเนี่ย
ใช่
ขุยกบ ได้ไหมริมเนี่ย ว่าตรงนี้หลัง เปลี่ยนวิธีการ เขาบอกว่า ให้เอาปลาเข็งเนาะ สับให้ ทิ้งไว้ให้เน่าแต่
ไม่ไม่ไม่นะพี่
แต่น้าสายันบอกผมว่าเอาปลาทูก็ได้ ก็เลยโอ้อย่างไปหาปลาเข็งไม่มีด้วยวันนี้ก็เลยเอาปลาทูมาลองอย่างที่น้าสายันครับ
ไอ้
บอก เป็นเหยื่อ
ตามที่โต้ง
ครับ
ทราบมานะฮะ
ครับ
แงบกบเนี่ย
ครับ
เขาจะเอาปลาหมอตัวเล็กตัวเท่านี้
เออปลาหมอ
ตัวเท่านี้
ก็
อ่ะฮะ
อะไรในนิ้วกลางไหม
ปลาหมอ ขนาด <laughs> ขนาดของตัวปลาหมอ
อ่ะ
อ่ะฮะ
สับเหรอปลาหมอปลาเข็งอันเดียวกันปะ
ไม่สับไม่สับ
เออ
เอาให้เขามีชีวิต
ปลาตาย มีชีวิต
ใช่
อ๋อ
แล้วเราก็วาง วางให้มีน้ำนิดนึง
อืม
ให้เขาได้ดิ้นพี่
อ๋อดิ้นโชว์
เขาเขาได้ดิ้นพอกบได้ยินเสียง
อ่า
ก็จะมา
อ่า
อ่าฮะ ก็จะมา
อ่า
จัดปลาหมอ
จะปลาหมอ
ใช่ครับ
อ่ะลองก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ปลาหมอวันนี้ลองปลาทูก่อนเนาะ น้าสายัน
แต่แต่พูดถึงว่าใส่แงบกบนี่มันยังไม่ถึง
อ่า อ่า
ฤดูกาลนะฮะ
ใช่ เอาเราลองใส่ก่อน
มัน มันต้องเกี่ยวข้าวก่อน
เอาลองใส่ก่อนเพราะว่ามีกบอยู่ผมเห็นมีกบเพราะว่า
อ่า
วันนั้นน้ายันก็จับไปตัวตัวเบลเลอร์เลย
ปลา
มีเราอาจจะได้ก็ได้ลองใส่ดูก่อน
ให้ปลาค่อน
อ่า
เขาถึงจะ
ครับ
ใส่
โต้งเขาบอกว่าเอาปลาทูบี้บี้บี้ทาปากแงบ เหมือนเราเอาให้อาหารแมวเนาะ ไม่ได้ให้อาหารแมวนะครับจะใส่แงบใส่ปลาทู ครับ โอ้ทำเหยื่อ
โต้งจะ โต้งต้องเอาอุปกรณ์ที่ใหญ่กว่านี้นะพี่ แล้ว
ใหญ่กว่านี้ยังไง
แล้วเราจะเอาอะไรล่อสาวๆพี่
หืม
เอามาดักสาวๆฮะ เผื่อจะฟลุก ได้สาวๆมาครอบครอง ทำไงทีนี้ เออ
อ่ะโอเคไงเดี๋ยวเรา
คง ได้ทั้งแฮปได้ทั้งปี้ฮะ ถ้ามีสาวๆมาครอบครอง
มัน มีมีแงบดักสาวไหมครับ
อ่า
ใครมีแงบดักสาวสนคอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวโต้งขอหนึ่งอัน
นะ <laughs> ต้องขอ สั่งจอง
ครับยังไงเดี๋ยวเราขอเวลาทำเหยื่อกันเนาะยังไงเดี๋ยวมาดูติดตามตอนต่อไปครับ
ครับผม
เสร็จแล้วเนาะเหยื่อเรา ใส่
เรียบร้อยแล้วครับ
ปลาทูทาปากทาใส่ไว้ข้างในด้วย
อือฮึ แต่ พูด พูดตามความจริงนะฮะแบบนี้โต้งไม่เคย
ลองดูครั้งแรก
ฮะ
อ่ะทำเล
เดี๋ยว
วางไหน วางในน้ำหน่อยเหรอ
ใช่ครับ
เอาตัวแงบเปิดลง
ฮะ
เอาปากใช่ไหมคนขายบอกว่าเอาปากแงบเออนะใช่ไหม
ใช่
อ๋อ วาง เออเจ๋ว ไหนวิ มาในใช่ไหม
ใช่
อ๋อวางแบบนี้นะครับ
ครับผม
เอาปากเอาปากลิ้น ลงมาข้างล่าง
ฮะ
ให้มีรูเข้าไป
ป้าพี่เดี๋ยว ไม่ทันดารารับเชิญนะ
หลังแรกเสร็จแล้วครับหนึ่งหลังพร้อม อุ้ย ไปหลังสองกัน หลังสอง หลังสองเอาบนก็ได้ไปโต้งที่ทางเดินมาเมื่อกี้ ครับไปหลังสองแล้วครับ ไป หมายสองเจอใช่ไหมโต้ง
หลังที่สองเราเจอ location เราเจอทำเลที่เราจะวาง หลังที่สองแล้วครับผม
ครับใกล้ๆเราก็หากินแถวแลนด์มาร์คเนี่ยเนาะทุ่งนา
ใกล้ ใกล้ใกล้เลยอืม
อ่ะ ไหนนี่เหรอ
จะได้ไม่
อ่ะโต้ง
เสียเวลาเดิน
เอาเลยจัดไปอย่าให้ห่าง
โอ้ แต่มองดูแล้ว
นี่มีพอมีน้ำบ่
ไม่น่าจะมีกบครับ
นี่บ่โต้ง นี่ใช่ไหม โอ้ พอได้พอได้ นะครับ โอ้ ใช่ไหมครับ หลังสอง ไปแล้วเนาะ
ครับผม
อืม โอเค โต้งขาล็อกใส่แล้วหลังสอง
ถ้าไอ้กอดน้องจะให้หอมแก้มก้น
หลังสามไปไหนต่อ นู่นไหมนู่นเลยนู่น มุมนู่นฝั่ง ฝั่งริมถนนเนาะ
ฝั่งริมถนนน้ำเยอะนะพี่
ก็ขอบขอบมัน
เอาขอบขอบเหรอ
อืมฝั่งนู้นคนละฝั่งกันมั้ง ไปทางนู่นเถอะไป
เราต้องไปเลือกดู location นะฮะ
ใส่เหยื่อไปด้วยเนาะ
ใช่
ทาไว้เออ อืม
สูตรสูตรใครเนี่ยไม่เคย
สูตรยัน
ทำแบบนี้เลยนะครับผม
สูตรยัน
เอาลองดูเผื่อ ไม่ลองไม่รู้ฮะ
ไป
เผื่อเป็นอะไรที่ใช่
ไป
ขอดูมือชาวรักนะครับ
เนี่ยโต้งหลังสามผมว่าตรงนี้ ได้ไหมครับมีน้ำไหม นี่นี่
มีนิดหนึ่งฮะ
ไม่มีน้ำตรงนี้ นี่บ่โต้งขวาเนี่ย
เอา ตรงนี้
ได้ไหม
เอาตรงนี้ที่มี
ดีไหม ที่ที่โต้งทำ
เอา เอาอย่างนี้ดีกว่าหลังสามนี่ เป็น เพียวเล่ดีกว่า
จริงเหรอ
ใช่
มามาผมใส่ให้ป่ะ
อ่า
กล้องคนหน่อย ถือผมก็ได้ถือผมหน่อย
ขอล้างมือก่อนนะมั้ย
ไป ล้างมือก็ได้ป่ะ ครับ น้ำอยู่นี่
โอ้พี่ ฝั่งนี้เหมาะเลยอ่ะ
ล้างสามเหรอ
ใช่ครับ
ตรงไหน
นู่นนู่น
โอเคเดี๋ยวผมมารอ หลังสามที่ผมใส่เหรอ
ครับผม
จริงดิ
จริง
ผมเลือกหมายเองใช่ไหม
ครับผมเลือก location เลือกที่หมายเองเลย
นี่แหละผมว่า
ฮะ
นี่แหละ
ใส่ไหน
เนี่ยเขาได้นะ คิดว่า
<laughs>
หลังสาม ต้องเอาจุ่มน้ำหน่อยใช่ไหม
ครับผม
นี่ดีกว่า เฮ้ยปูอ่ะ ปูอีกแล้ว
อืม อีปู ปูนาขาเค
หลังสามผม จริงๆอย่างนี้บ่
ครับ
มันไม่มีทางเข้ามาแล้ว
แล้วแต่เลย แล้วแต่
ครับ เอ พรุ่งนี้เรา มาลุ้นกันเนาะเหมือนเดิมมาลุ้นกันว่า หลังใครโต้ง สองหลังจะเข้าไหมครับ ของผมหลังหนึ่งจะเข้าไหม กบ
<laughs>
ครับ โอเค ไป
ขณะนี้เวลา
เสร็จยังภารกิจเราโต้ง
เรียบร้อยแล้วครับผม
ไป
สิบหกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
เป็นไงโต้งวันนี้ภารกิจใส่กบสนุกไหมวันนี้
ครับผม <laughs> ก็ โอ้โห
มือใหม่
ไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ทำอย่างนี้นานแล้วนะพี่
งานบ่
แปดปีเก้าปีแล้วมั้ง
แปดปีเก้าปี
ครับผม ตั้งแต่ ออกเดินสายก็ไม่ได้มา
มารอบนี้เราได้ทำกิจกรรมเยอะเนาะ
ครับผม
ใส่เบ็ด ใส่รอบ ใส่แงบ
ครับผม
พรุ่งนี้มาลุ้นเนาะว่าจะได้ไม่ได้
พรุ่งนี้ เราต้องมาลุ้นนะฮะ
เราก็ อืม
พรุ่งนี้สายๆเนาะ
ครับผมใส่สายมาดู
ครับผม
นายานมาด้วยให้นายานมาเป็นพยานถ้าเหยื่อ
<laughs> อ่า
เหยื่อแก้ปลาทู
อ่า มันเป็นมันเป็นสูตรของพี่ยันเขา
ได้ผลไหม อ่า ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องเป็นครูเหรอ
ใช่ครับ
เป็นครูใช่ไหม
ต้องเป็นหนุ่มครูพี่
เคยเป็นครูหรือตอนนี้เป็นครูอยู่เหมือนกัน
หนุ่ม หนุ่มครู
ครูอะไรอ่ะ
คูโบต้า
โอ้คูโบต้า <laughs> รถไถนา
ใช่ ใช่ครับ
โอ้ โอเคโอเค ไปคลิปนี้ลาก่อนครับ
ครับผม
ไป
คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ